เปิดกล้องเริ่มถ่ายทำกันแล้วครับ สำหรับซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ อ๊าก เดอะสตาร์ หรือ เวนเดอร์สตาร์กอสซิบ หมื่นล้านวอนหรือประมาณ 1,200-1,300 ล้านบาทเลยทีเดียว ในการเนรมิตฉากสถานีอวกาศ มีกำหนดออนแอร์ในปี 2023 ทางช่อง ทีวีเอ็นแถมยังได้พระนางระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีอย่างพระเอกสุดหล่อ ลีมินโฮ และนางเอกมากฝีมือ กงฮโยจิน โคจรมาร่วมงานกันเป็นครั้งแรกอีกด้วย ล่าสุดมีการเปิดตัวภาพเซตแรกของลีมินโฮ และกงฮโยจิน จากซีรีส์ อ๊าก เดอะสตาร์ ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องราวโรแมนติกคอมเมดี้บนสถานีอวกาศระหว่างอีฟคิม นักบินอวกาศสาวชาวเกาหลี อเมริกัน และกงรยอง นรีแพทย์หนุ่มที่เดินทางไปสถานีอวกาศในฐานะนักท่องเที่ยวในอวกาศ แฟนคลับตั้งตารอกันเลยทีเดียว